อืมอย่าหลุดนะ เออ เสร็จเลย ใส่เครื่องโล่ครับ เออ ใส่ปลา อุ้ยอยู่ครับอยู่ ฝ่าดึงขึ้นกัน กินมีนี่แล้วอู้ย โอ้ยใส่สวยเลยครับ โอ้ยพันกอเข่าคนจนแหลก นี่ปลาเข่าหน้าล่างนะครับเด้อ ที่ว่าผมดึงเข่าเห็นยังอันนี้ปลาเข่าหน้าล่างเพิ่นน้ำท่วม โอ้ย ครึ่งโลน่าจะมีครับผม หลุมอุ่มเลยโอ้ปลาไหลไงครับ ตายแล้ว โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้แหงไงครับ เครื่องโลน่าจะได้ตาย โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้
เอามากินข้าวด้วยกันครับผม
อืมกินข้าวด้วยกันครับ จังสุบ้านนาสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจาก คลิปที่แล้วพามาใส่เหยื่อเขียดสี่สิบหลังวันนี้มี FC มานำครับผมมาจากอำเภออย่างก่อน อำเภออะไรนะ อำเภออะไรนะ
กันทรมครับผม
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับชื่อน้องดีมแล้วก็มากับแฟนครับผมน้องแพรวา <laughs> มาไกลครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละครับ น้องแพรวาอายุคำม่วง
ครับผม
คำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนน้องดีมจริงๆแล้วก็อยู่อุทัยธานีเนาะแต่ว่ามาทำงานที่นี่ มา ทำงานที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปลานำกันครับผมป้าพี่น้องมื้อนี้ผมโอ้ตะเบ็ด FC นี่ก็สี่สามร้อยกว่าเด้อครับนี่เบ็ดผมบ่ต้องเลยมื้อนี้ <laughs> ได้เบ็ดเพิ่นได้เบ็ดตะเสิร์ตมาครับจากเชียงรายเพิ่นเด้เบ็ดโอ้งามงามแน่นอนนี่ดีเบ็ดเพิ่น เบ็ดร้อยยี่ร้อยสามสิบเซน อันนี้น่าจะร้อยสิบห้าหรือเปล่า
อันนี้เม็ดเม็ดห้าเซนครับ
เอาเมตรห้าเซนนะ
ครับผม
เพราะว่ามันสั่นนะนะพี่น้องนะ ตัวนี้น่าจะร้อย สามสิบ อยู่ประมาณนี้ละเบ็ดตะเสิร์ต เห็ดเหลางามครับไม้ไผ่ตรงเหลางามงาม มันก็คือไม้ไผ่บานบานเฮาดิพี่น้องบานเฮาน่ะมีง้อเนี่ย <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอาเบ็ดลงน้ำครับเข้าไม้ครับพี่น้อง นี่ก็สิมาเทียงหน้าหมานเฮาคือเก่านี่แหละ พูนหมายเฮาสิลงไปใส่ครับ น้ำกำลังจะลดครับเพิ่นกำลังจะปั้นหน้าฟังทางโคกพุ่น เหลือน้ำอยู่มุมนี่แหละครับสิใส่แบบแข็งๆได้เหยื่อเขียดมาแล้วครับมันนี่ ฟังที่ผมใส่มือนั่นปั้นแล้วแต่ว่าน้ำยังเจืองครับไปใส่ก็ได้ เดี๋ยวแต่เบ็ดมันบ่พอจังสิไปใส่ทางพุ่นละ ล่มแน่แล้วครับมันนี้ ใส่ตะเบ็ด FC กับบ่ไหวหรอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อยเป็นร้อยห้าสิบผมไม่เคยใส่เบ็ดลายเป็นนี้เกียร์ FC เขาก็ใส่อีกสองร้อยนะ เบ็ดผมว่าเราล่องน้ำด้วยครับ เอาแตะเบ็ด FC ล่องอย่างเดียวมัน สามร้อย อืมจังไรละน้อยเนาะคือพันมาสิเนาะ เออ พันดีเว้ย อืม โอ้เบ็ด เบ็ดสวยดีครับงามดีเบ็ด เราสไตล์เดียวกันกับของผมเลยตัวนี้ต้องเขาเจ้างามยาวกว่า เบ็ดสไตล์เดียวกันเลยครับ เบ็ดเจ้าของช่องว่าท่านในร่องด้วยมั้นี่ เบ็ด FC ก่อนครับผม เป็นไปไต่เกียรติมาให้ย่างโก้ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบเบ็ดต้องครับผมเจอกันรอบรอบยามครับพี่น้อง คำแน่แล้วเดี๋ยวมันสิว่านั่นครับเบ็ดร้ายครับมัน ยางหลอกกลับขึ้นมากครับผม อือ อือเสกที่สวยครับ เห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี่ก็มีอาการครับผม ปลาอย่าง อู้ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้จำเลย ใส่ตัวปลาครับ ท่านยามเบียดอยู่ครับผมกินข้าวแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อตำแตงครับผม ว่าที่ต้มปลาสู้เพิ่นกินเพิ่นว่าบ่ต้องก็ได้เพิ่นนะ กับข้าวหลายอยู่ จักมันปิ้งไก่ปิ้งปลา
เอาเทน้ำที่แล้วก็เทใส่นี่นะ
ตำแตงขนมจีน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับผม มาไกลเด้อมันนี่ มาจากชายแดน กันทรารม ครับข้าวครับผม ไม่ได้ต้มหมดปลา ตามสบายเลยนะเดี๋ยว
ครับผม เอามากินข้าวด้วยกันครับผม
อืมกินข้าวด้วยกันครับ ต้มปลาก็ไม่ได้กินมากไก่ก็ไม่ได้กินต้มปลา เห็ดบ่ท่าน
ซื้อเครื่องมาอย่างดี
อืมอืม ต้มรอบดึกก็ได้ กินตอนเที่ยงคืนก็ได้ หลังเที่ยงคืนไปแล้วพระฉันก็ได้หรอก รอบแรกลงห้วยนะ แต่เดือนหน้าแล้ว ฝั่งห้วยมันชันมันหัวทิ่มลง ลงทั้งคนลงทั้งกล้อง มันได้ดำน้ำลงไป ลงมาลึกฝนลึกสามเมตรเกือบไม่ได้เกือบจะร้องไห้ หายง่ายโทรศัพท์
แต่เจออยู่ก็ได้
เจออยู่ขึ้นมายัง
ยังใช้ได้เหมือนเดิม
ใช้ได้เหมือนเดิม ดีมากซัมซุง
อืม
อืม
แต่ต้องตัวแพงขึ้นไปเนาะถ้าตัวธรรมดาก็ น่าจะไปเยอะ ตัวนี้หมื่นกว่าบาท แต่ก่อนฝนตกเนี่ย เอาจับถ่ายไม่ต้องใช้ร่มเลยนะ ได้ทุกวันนี้ไม่ได้ช็อต โทรศัพท์ช็อตเดิมกระเป๋าตังค์ก็เลยช็อตไปด้วย
น้ากลับไปก็ไปนอนตรงนั้นเหรอคะ อืม
ตรงนั้นแต่ก่อนเป็นร้าน ขายอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
อืม
แต่ก่อนมันก็สะอาดสะอ้านอยู่ แต่พอ เลิกขายมา
ทำไมได้เลิกขายคะ
ตั้งแต่ เพราะว่าจะทำ YouTube นี่แหละ
อืม
ไม่มีเวลาให้มันนะ
จ้ะ
พอมันได้ แปดเก้าพันเก้าแล้วก็เลย
อืม
ก็เลยเลิกเลย หันมาดีทางด้านนี้เลย
ที่แรกผมก็นึกว่าอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เนาะ
ในเมืองตรงศาลหลักเมืองแถวศาลหลักเมือง
ในเมืองน้องสาวอยู่
อืม
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วครับผมยามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้องที่นี่ ลมไหวๆอีกแล้วปลาขึ้นอีกแล้ว สิมีปลากินเบ็ดพ่อโตบ่น้อเนาะ ยามเบ็ดมาจนเครื่องนึงแล้วครับผม ข้างหน้าขั้นคมพี่น้อง อยู่กับผมบ่ น่าจะไปอยู่ครับ อืม ปลาไหล แบบนี้ปลาไหลแน่นอน เหยื่อเหลือครับผม อันนี้คือหลังโกงเป็นที่อยู่ปะ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ใส่ปลาพี่น้องเอ้ย เก็บครับผม อุ้ย อุ้ยหลังนี่กระติดครับผม โอ้ย เอา เก็บครับ หลังนี้มารอบ ยางรอกกลับกระติดด้วยครับนี่ รอบยางกระติดอีกคือเก่า เก็บครับผม ใส่สวยๆครับ ตีห้ากว่าจะหกโมงแล้วครับผม เสียงระฆังมงมงมง กู้เบ็ดเฮาครับที่นี่หลังจากมันขึ้นโอ้ล่มแห้งครับ ยามเบ็ด รอบเดียวบ่ได้ล่ำล่ากันเลย ปลาบ่ได้ผมได้สามสี่ตัวน้องเขาก็ได้สี่ห้าตัวครับผม ปลาพากันมากินเขาทงเขาท่าเสือด้วยพี่น้อง นี่เอาบรรยากาศของแท้เลย บ่ได้มาหาปลาโดยตรง ไปไปเบื้องเบ็ดกันครับที่นี่ ข้างหน้าขั้นโกงครับผมอยู่บ่ เบ็ดน้องเขามันขั้นยาวครับ โกงไปกับโกงโพด จะอยู่ครับ หลังนี่คือขั้นโกง นี่อหย่างไปพันก่อเขาแล้วพี่น้อง หลุมอุ่มเลย หมูปลาไหลไงครับ ตายแล้ว คลิปนี้เบ็ดผมไม่ได้ลงน้ำเลยพี่น้องนะ เอาเบ็ดน้องเขาลงเลยเอาน้องเขาเบ็ดมาหลาย แต่ลงว่าหมดดอกครับผม เดี๋ยวลงเบ็ดอยู่วางสองร้อยกว่านี่แหละ โอ้ปลาไหลตัวนี้ไหม เบ็ดจังเลยเลย เห็ดกอเข่าเพิ่นดีๆกันครับอันนี้กอเข่าเพิ่นท้องเลย เห็ดบ่ดีบ่ได้เด้อนี่ เดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับปลดเนี่ย หนังนี่อยู่บ่ โอ้ยบ่อยู่อีกแล้วครับ หลังนี่คือโกงลงจังสี่พี่น้องเบิ่งอู้ปลาไหลอีกแล้วครับ ดงปลาไหลนะเนี่ย โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้แห้งไงครับ เครื่องโล่น่าจะได้ตาย ใช่ละ เห็ดเขาเพิ่นดีๆกันครับ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปื๊ด เกินครึ่งโลแน่นอนตัวนี้ โอ้โหล่ะ ซ้ำแขนครับ โอ้อะไรอย่างตัวใหญ่กระดอกกระเดีย ครับ แขนผมครับอะไร เกือบออกหู นี่เห็นไหมครับนี่ จุดหูออก <laughs> ง่ายหลาย สองหลังสุดท้ายของคู่นี่ครับผมอยู่บ่ โอ้น้ำนี่เกียดขึ้นมาซ่อนหึ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง ปลาอย่าง โอ้ใส่สวยเลยครับ โอ้พันกอเข่าเพิ่นจนแหลก นี่ปลาเข่าหน้าล่างนะครับเด้อ ที่ว่าผมดึงเข่าเห็นยังอันนี้ปลาเข่าหน้าล่างเพิ่นน้ำท่วม โอ้ย ครึ่งโลน่าจะมีครับผม หัวคำว่ากินได้นี่ รอบดึก อือเปี่ยเขาหัวที่เลยครับ อืม ก็จะปวดบ่ได้ สิได้ตัดสายครับผม ไฟแช็กบ่ได้มาสำนี่ กัดเลยพี่น้องไฟแช็กบ่ได้มา ปลาไหลสองตัวก็ประคอตัวนี้คุ้มแล้ว ปลาไหลตัวนั้นตรงนี้ อะ คือนะซึ่งกันล่ะมาตามตะโลอยู่ในเนี่ย หลังนี้ขั้นโค้งตะเขียดตายครับผม หลังนี้ก็โค้งครับ ถ้าเบ็ดเพิ่นมันเงานะมัน ไม่ใส่ท่านี่มันใส่หญ้าอยู่ครับเบ็ดเงา ถือปลาไหลพันม้วนมาได้ยังสิ แต่เบ็ดผมลอยสิบห้าเส้นก็ถือว่ามันเงาเติบอยู่เลย หลังนี้ก็ติดครับผมตัดตาย อืมเบิ่งเบ็ดผล ขั้นอ่อนดีครับ แต่มันเงาครับผม มันเงาเกินไปเนาะ แต่เบ็ดอ่อนๆยังสี่ต้องสักร้อยยี่สิบอันนี้มันร้อยสามก็เส้น เก็บครับผม โค้งลงยังสี่ละพี่น้อง อยู่ปะ อยู่ครับผม หลังนี่ก็โค้งครับผม อยู่ปะเนาะ ปลาไหล ตัวที่สามนี่ครับปลาไหลนี่ตัวนี้ว่าไงปลาไหลครับผม เก็บครับ หลังนี่ก็ขั้นโค้งนี่ครับต่อเนื่องเลย จังโก้อยู่อยู่ด้วยครับนี่ ตีงเนี่ย โก้งนี่อย่างเนี้ยบู ชั่นป๊อก ดังนี้ก็ติดครับผม อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ติดมินแทะ นั่นรุดซ้ำมันมินหลาย นี่คือขั้นโก้งเหรอพี่น้อง เนึบ เนึบ โอ้ยบัดห้ายังสี่มันคือบรุษนี่ กินเรือคักแท้ อืมอืม พูดนะเขา เต็มข้อเลย เหี้ยแต่คอเบ็ด เอ้า สิได้ตัดสายแล้วครับผมเขาเลือกโพด ขั้นนี้ก็โก้งครับผม อยู่อีกบ่มันสิรุดซะ อุ้ยอยู่ครับอยู่ ฝ่าดึงขึ้นกัน กินมินอีกแล้วอู้ย ติดมินเนาะ เดี๋ยวปลดครับผม อ้าวบาดที่นี่กับ คืนเบ็ดเข้าไปที่บาดมาหันที่มินมิน ที่ไหนยังคืนเข้าไปยังพี่ มาหันก็ติดขางปากจ้ะ จะไปสอดแล้วครับ เบ็ดงางเงาแล้ว ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเสียเกลียว เบื้องหลังนี่ผมใส่มาน้ำอดจอด้วยครับ นี่แค่เนี้เป็นบวกหน่อยๆพี่น้องติดเฉย <laughs> ยามมาขึ้นคือว่าติด รุดนี่ขันสาได้ได้หน่อยซ้ำนี่ เออ ใส่ปลา หลังสุดท้ายครับผมนี่ โกงเมียสี่แล้วพี่น้อง อยู่บ่อุ้ยอยู่ครับอยู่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  หลังสุดท้ายก็ติดครับผม อืมอย่าหลุดนะ เออ เสร็จเลย ใส่เครื่องโล่ครับ กูเบสเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับผมปลาร่วมครับพี่น้อง ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินให้น้องเขาไปกินมาเลยครับผม เอาให้น้องเขาไปทำ แดดเดียว
กำลังไฟแดดเดียวครับผม
อืม <laughs> ปลาไหลตัวเริ่มเทิมยกโชว์หน่อยปลาไหลโอ้สุดยอดนะ
ครับ
ตัวใหญ่มากเลย นี่หลุดพี่น้องเบ็ดสายสายเบ็ดไอเบ็ดสายเบอร์น้อยเนาะ
ผม สุดยอดเลยครับ
ถ้าไนลอนก็ต้องเบอร์สิบห้าขึ้นไปถ้าสาย พี อีก็อย่างน้อยๆก็ร้อยห้าสิบปอนด์
นี่ครับไซ
สายร้อยปอนด์นะไม่อยู่หรอกปลาไหลแถวนี้ตัวเบอร์เริ่มเทิมเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย ขาดเลยนี่
ครับ
อันนี้ไนลอนสิบสอง เบอร์สิบสองนี่
สุดยอด <laughs>
<laughs> ตัวปลาครับผมโอ้ได้อยู่ได้กินสามโลอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง มาได้ย่ามมาสอบครับผมย่ามขึ้นในพุทธสองสามตัวนอนเลย โอ้ ผู้เบ็ดเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ถือว่าพ่อได้อยู่น่าจะสามสามถึงสี่โลเนาะดีมเนาะ
ครับผมได้ครับ
ตอนนั้นคืนไม่ได้มาได้ตอนเช้าต่างคนต่างได้ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่ล่าน้องมาเจอกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้ช่อง SUBANNA นะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาปลาให้น้องเขาไปกิน เพราะว่าเฮาอยู่นี่เฮากับพ่อได้กินอยู่นะกินทุกมื้อละกินจนน่าจะเป็นปลาแล้ว ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กลับบ้านกันแล้วทีนี้
ครับผมเดี๋ยวมีแก้มือครับผม
แก้มือ
ใช่ครับปลาไหลสุดยอด
อะไรตัวใหญ่
ถูกใจมากครับผม <laughs> เอาเอาเอาแฟเอานี่ไหม เอาสักครบ